วันนี้ก็จะมาสอนหาไอเทมฟรี อี พี แปดแล้ว ก็ quest แรกของเรานะคะที่เราจะให้เราทำในวันนี้ อือหือ ก็คือ quest นี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พี่จะบอกจุดที่ไปต้องต้องไปนะคะ แต่ว่าต้องใช้เพื่อนด้วยนะคะ อันนี้คือพี่ชวนคนมาแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจนะคะ เหมือนเขาจะเข้าใจว่าให้ที่พี่ชวนมาเพื่อให้ทำ quest นะคะ ก็ไปเลยค่ะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง ให้เรานะคะรอไอ้ที่เออใบไม้ห่อได้อะใบไม้ลอยได้นะคะ ให้มันมาแล้วก็ขึ้นไปกับเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยค่ะ ไป quest ที่สองกันเลยค่ะ วันนี้พี่มาด้วยความสดใสนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนดูใจพี่นะคะ quest ที่สองก็ต้องใช้สองคนเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะนี่ อันนี้มีกฎอยู่กฎหนึ่งนะทุกคน คือพี่งงมากว่า เออ มีเพื่อนแล้วนะ ไป ให้เราไปที่ ที่พี่นั่งตอนตอนต้นคลิปเลยนะคะทุกคนไปกันเลย คือแบบ ก็ดีหน่อยอะนะ มาตรงนี้นะคะ คือเราห้ามไปนั่งฝั่ง ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งขวานะ แล้วให้เรานั่งฝั่งนี้ แล้วก็กดถ่ายรูปกับเพื่อนนะคะ กับเพื่อนผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่ทุกคน คือมันก็จะค่อนข้างคุยค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็การหาเพื่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ